ท่านผู้ชมฮะ มีข่าวบอกว่าปากเบี้ยวลิ้นแข็ง อุ้ย นี่เป็นเวรกรรมเนี่ย เวรกรรมมีจริงนะท่านผู้ชมฮะ อดข้าวอดน้ำจนปากเบี้ยวลิ้นแข็งแล้วอะ กรรมที่เกิดจากการด่าสถาบัน กรรมที่เกิดจากการด่าบรรพบุรุษ สนองแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่กรรมไม่ได้ไปถึงชาติหน้าชาติไหนหรอก กรรมมันเกิดชาตินี้ เขาเรียกว่า นัตถิกัมมังสมะพาลัง แรงใดในโลกเสมือนแรงกรรมไม่มีครับท่านผู้ชมนะ วันนี้พบกับอาจารย์ยอดอะ นี่เขาเรียกว่า ด่าบรรพการี ด่าบรรพบุรุษ ด่าสถาบัน ด่าสิ่งที่มีบุญคุณกับประเทศชาตินะ กรรมมันมาถึงขั้นนี้แล้วท่านผู้ชม เอ้ย ลิ้นแข็ง ปากเบี้ยว